เรายังอยู่กันที่เรื่องอาหารญี่ปุ่นเช่นเคยครับ ในตอนนี้จะมาพูดถึงวิธีการปรุงอาหารญี่ปุ่น ฟังไว้ให้ได้รู้ว่าเขาแยกประเภทวิธีการทำอาหารยังไงบ้าง พร้อมกับเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการทำอาหารกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้น กับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เวลานึกถึงอาหารญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนคงจะนึกถึงอาหารที่หน้าตาดูเรียบง่าย แล้วก็คิดว่าน่าจะทำง่ายด้วยหรือเปล่าครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอาหารมากเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยที่มันดูเหมือนจะทำง่ายง่ายเนี่ย มันมีวิธีการดึงรสชาติวัตถุดิบต่างๆที่ไม่ได้ซับซ้อนหรอกแต่ว่ามันหลายขั้นตอนมากกว่าจะได้แต่ละรสชาติที่แท้จริงออกมา และถ้าทำตามสูตรเนี่ยก็พอกินได้พออร่อยครับ แต่ถ้าลองมั่วเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ต้องกินพอดี หลายตอนก่อนหน้านี้ได้เล่าเรื่องวาโชกุ ซึ่งรวมถึงเรื่องโกมิรสชาติทั้งห้า โกชิกิ สีสันทั้งห้า แล้ววันนี้เราจะพูดถึงห้าอย่างอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือโกโฮ โกโฮ คือวิธีการปรุงอาหารทั้งห้า พร้อมกับแนะนำเมนูที่ใช้แต่ละวิธีให้ฟังด้วย จะได้รู้จักอาหารญี่ปุ่นมากขึ้นครับ เริ่มจากวิธีที่หนึ่งคือยากุ ยากุ ย่าง ของที่ย่างก็จะเรียกว่ายากิโมโนะ ยากิโมโนะ หมายถึงพวกของที่ใช้ความร้อนสัมผัสโดยตรงกับวัตถุครับ อาจจะใช้เปลวไฟจากถ่าน ใช้ความร้อนจากกระทะหน้าตรงๆ หรือว่าใช้ลมร้อนจากเตาอบก็เรียกว่าย่างครับ เมนูของย่างพวกเราคงคุ้นหูกันดีแน่ๆ ก็มีปลาย่างไม่ว่าจะย่างเกลือย่างซีอิ๊ว หรือของย่างอีกอย่างหนึ่งที่ Thai ไม่ค่อยเห็นก็คือเดงกากุ เดงกากุ คือเต้าหู้หรือว่าคอนยากุหรือว่าผักก็ได้เนี่ย เอาไปย่างก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็ทามิโซะโปะหน้าหลังแล้วเอาไปย่างอีกครั้งหนึ่งครับ ใครที่มีมิโซะที่บ้านก็ลองทำดูก็ได้นะครับ วิธีที่สองคือ นิรุ นิรุ ต้ม ของที่ต้มก็จะเรียกว่า นิโมโนะ นิโมโนะ ของต้มเนี่ยหมายถึงการนำวัตถุดิบลงไปต้มในน้ำที่เป็นซุปหรือว่ามีเครื่องปรุงอยู่ข้างในครับ แล้วเป็นการแต่งเติมรสชาติไปพร้อมๆกับให้ความร้อน ทำให้รสชาติเนี่ยซึมเข้าไปถึงส่วนลึกด้านในของวัตถุดิบ ของต้มก็จะมีด้วยกันหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นต้มไปเรื่อยๆให้รสชาติซึมเข้าเนื้อ อย่างเช่นนิกุจากะ นิกุจากะ ก็คือมันฝรั่งต้มเนื้อที่ทำง่ายมากๆ หรือจะเป็นวิธีการต้มไปผัดไปจนน้ำงวดหรือว่าน้ำแห้งไปหมดนั่นเอง ก็จะพบได้ในเมนูคิงปิระ คิงปิระ ก็คือผัดผักกับพริกครับ แล้วก็มีวิธีการลวกก็ถือเป็นวิธีการต้มเหมือนกันครับ วิธีที่สามคือมุสึ มุสึ นึ่ง ของที่นึ่งก็จะเรียกว่ามุชิโมโนะ มุชิโมโนะ การนึ่งจะต่างกับการต้มตรงที่การต้มเนี่ยจะใช้น้ำเป็นตัวให้ความร้อนพร้อมปรุงรสชาติอาหารในเวลาเดียวกัน แต่ว่าการนึ่งเนี่ยจะปรุงรสชาติไว้ก่อน แล้วใช้แค่ไอน้ำทำให้อาหารสุกครับ เป็นวิธีที่สามารถคงรูปร่างของอาหาร คงรสชาติ แล้วก็คงสารอาหารได้ดี ตัวอย่างของนึ่งก็อย่างเช่น ไข่ตุ๋น ผักนึ่ง เกี๊ยวนึ่ง หรือจะเป็นพวกปลาเนื้ออาหารทะเลนึ่งก็มีเหมือนกันครับ ต่อไปวิธีนี้ผมชอบกินมากเลย อาเกรุ อาเกรุ ทอด ของทอดก็จะเรียกว่า อาเกโมโนะ อาเกโมโนะ เป็นของที่คนอยากผอมพยายามจะห้ามใจไม่กินที่สุดแต่ก็ทำไม่ได้ครับ ของทอดเนี่ยทำโดยใส่วัตถุดิบที่เตรียมทอดลงไปในน้ำมันปริมาณมากๆ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วเนื่องจากใช้อุณหภูมิที่สูงมากในการทำให้สุก ก็เลยสามารถทำให้อาหารสุกได้เร็ว แล้วตอนที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ ก็จะมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็รสชาติก็จะอร่อยที่สุดครับ ตัวอย่างของทอดก็อย่างเช่น คาราอาเกะ คาราอาเกะ ไก่ทอดคาราอาเกะ เทมปุระ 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 แล้วก็คาวาริอาเกะ คาวาริอาเกะ คาวาริอาเกะ ก็คือเป็นของที่เอาแป้งไปผสมส่วนผสมอื่นๆ ทำให้มี texture อาหารที่ต่างไปจากปกติ ก็เลยใช้คำว่าคาวาริ ที่แปลว่าแปลกครับ ต่อไปวิธีสุดท้าย คิดไม่ออกละสิว่าเขาถือเป็นวิธีด้วยวิธีนี้ก็คือ นามาโออิกาสึ นามาโออิกาสึ ใช้ของดิบทั้งอย่างนั้นเลย ตัวอย่างของดิบก็จะมีซาชิมิอย่างที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับวิธีนี้นอกจากเอาวัตถุดิบที่ดีมารับประทานทั้งดิบๆเลยครับ หลายๆคนอาจจะไม่ชินกับการรับประทานของดิบ ถ้าอยากลองก็แนะนำให้ไปร้านอาหารที่เชื่อถือได้ ดูสะอาดแล้วก็ถูกสุขอนามัยครับ จะได้ไม่เจ็บป่วยจากอาหารเป็นพิษ แล้วพูดถึงซาชิมิแล้วผมก็เคยได้ยินซาชิมิชนิดอื่นๆครับ นอกจากปลาชนิดต่างๆด้วย อย่างเช่น ซาชิมิเนื้อวัว ซาชิมิเนื้อไก่ ซาชิมิเนื้อม้า ใครชอบอะไรหรือว่าอยากลองอะไรก็ลองหารับประทานกันดูนะครับ วันนี้เหมือนมาเปิดคอร์สสอนทำอาหารญี่ปุ่นเลย แต่ผมชอบคุยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็น เพราะว่าผมรู้สึกว่าอาหารเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรามีความสุข ทั้งจากการรับประทานของอร่อย แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ด้วยกันเวลาที่รับประทานอาหารร่วมกันครับ เอาละเรามาทวนศัพท์ที่ได้เรียนรู้ในตอนนี้กันดีกว่า เริ่มจากโกโฮ โกโฮ วิธีการปรุงอาหารทั้งห้า ยากุ ยากุ ย่าง ยากิโมโนะ ยากิโมโนะ ของย่าง เดงกะกุ เดงกะกุ เต้าหู้หรือคอนยากุ หรือผักไปย่างแล้วทามิโซะโปะหน้าแล้วเอาไปย่างอีกครั้งหนึ่ง นิรุ นิรุ ต้ม นิโมโนะ นิโมโนะ ของต้ม นิกุจากะ นิกุจากะ มันฝรั่งต้มกับเนื้อ คิมปิระ คิมปิระ ผัดผักกับพริก มุสึ มุสึ นึ่ง มุชิโมโนะ มุชิโมโนะ ของนึ่ง อาเกรุ อาเกรุ ทอด อาเกโมโนะ อาเกโมโนะ ของทอด คาราเกะ คาราเกะ ไก่ทอดคาราอาเกะ คาวาริอาเกะ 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 นามาโออิกาสึ นามาโออิกาสึ ใช้ของดิบ ซาชิมิ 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 แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สองร้อยสิบสาม คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify Youtube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ